สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดู การทำแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คมพันธุ์ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะ น้ำจะแห้งแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะวันนี้ค่ะ หมูก็จะชิ้นใหญ่ๆ สูตรการทำแคบหมูนะคะ กระเทียมตะไคร้ด้วยนะคะกระเทียมตะไคร้ร้านนู้นค่ะ นี่ค่ะ หมูตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นหนังหมูนะคะหนังหมูติดมันคุมพันแล่มาจากหมูสามชั้นนะคะ นำหมูสามชั้นมาจากตลาดแล้วก็ล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มสายชูให้สะอาดนะคะแล้วก็แล่ในส่วนที่เป็นหนังติดมันมาทำแคบหมูค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อเราก็นำไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สูตรนะคะหมูติดมันหนังหมูติดมันนี่ค่ะหนึ่งกิโลกรัมคุมพันใส่น้ำดื่มสะอาดเจ็ดร้อยมิลลิลิตรค่ะใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่อัตราที่เหมาะสมนะที่คมพันได้นำเรียนไปนะคะก็จะทำให้แคบหมูของเรานี่สีสวย สีเหลืองสวยน่ารับประทานค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะคนไปเรื่อยๆ คมพันก็วิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะกิจวัตรประจำวันวิ่งออกกำลังกายวันนี้ได้สิบหกรอบนะคะไปกลับแล้วก็ทำโยคะนับ ประมาณหกร้อย นับหนึ่งถึงหกร้อยค่ะทำโยคะเขย่งเท้าพนมมือไว้ด้านหลังค่ะ ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะคะแต่ว่าเหงื่อไม่ออกเยอะเพราะว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนค่ะอากาศกำลังสบายสบาย หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จปั๊บก็มาทำ แคบหมูค่ะ แล้วก็คุมพันก็ทำไก่ต้มน้ำปลาด้วยนะคะเดี๋ยวจะออก อากาศ จะลงช่องให้ เอฟ ซี ดูตอนนี้กำลังตุ๋นอยู่ค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคุมพันถ่ายให้ดูแล้วแล้วคุมพันก็จะปักสูตรไว้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะ เบาไฟค่ะช่วงนี้ค่ะ เราจะต้องเบาไฟนี่ค่ะเบาไฟแล้วก็ คนตลอดเลยนะคะอย่าหยุดคนนะคะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ เราต้องคนตลอดเลยค่ะนี่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ท่านจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ผมบันก็จะค้นไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ น้ำมันออกมาแล้ว เดี๋ยวครูพันธ์จะร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ วันนี้จะร้องเพลงรอหันค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเคลงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์รวมสังสรรค์รอหันจัญญา บรรยายบรรหารกันไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลง คลื่นเคลงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์รวมสังสรรค์รอหันจัญญา บรรยายบรรหารกันไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบลงไปแล้วค่ะเพลงรอหันค่ะรอหันจะมีรอเรือสองตัวนะคะรอเรือตัวแรกเขียนแทนด้วยไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองเขียนแทนด้วยนอหนูค่ะเวลาเราสอนการอ่านและเขียนคำที่มีรอหันจะต้องมีบัตรคำศัพท์ควบคู่กับบัตรคำอ่านด้วยนะคะเป็นเพลงที่ครูอำพันธ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยนะคะเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นมาครูอำพันธ์ก็ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะก็นำมาฝาก เอฟ ซี ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะนี่ค่ะ การทำงานทุกอย่างนะคะต้องใช้ความอดทนค่ะไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆเราจะต้องอดทนค่ะมุ่งมั่นคิดสร้างสรรค์พัฒนางานให้มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาของเราค่ะ ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มเหลืองแล้วค่ะนี่ค่ะหมู แคบหมูของเราเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ก็เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ จนหนังหมูแตกป้อแป้ป้อแป้แล้วค่ะพี่น้อง หนังหมูแตก ให้หนังหมูแตก นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ คมพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอาชีพใดนะคะขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะ ก็ให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จในการทำงานทุกอย่าง นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะเริ่มเหลืองแล้ว ให้เหลืองๆนะคะเวลาทอดสวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะอีกนิดนึง นี่ค่ะ หนังเริ่มพองเริ่มแตกแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะได้แคบหมูที่มีสีสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ แช่ แช่ไว้ประมาณ สิบนาทีนะคะ เราจะแช่ในน้ำมันไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แช่ไว้ในนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ อันตรายนะคะ น้ำมัน ปึ๊บนี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทอดรอบสองกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแช่น้ำมันไว้ประมาณสิบนาทีก่อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แช่ไว้สิบนาทีก่อน อ่ามาดูการทอดแคบหมูรอบสองนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่แคบหมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ทอดแคบหมูรอบสองนะคะ เอาน้ำใส่ก่อนขึ้นตั้งมา โอ้ฟูดีค่ะ วันนี้ครูพันธุ์ทำไก่ ต้มน้ำปลานะคะ แล้วก็ทำ แกงส้มค่ะ มะรุมทำไว้แต่เมื่อวาน วันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีทำเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันขอบคุณเลยหลายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เบิ้งเด้อค่ะเด้อทอดแคบหมูรอบสองกัน จ้ะ เอา กระชายนะพี่จ๋า กระชายทุบๆมาใส่เลยค่ะ เราจะทำแกงส้มเนี่ยเราต้องต้มปลาก่อนนะคะ วันนี้ใช้ปลานิลสองตัว ใช้ปลานิลใหญ่สองตัวเลยค่ะ ต้มหมด ที่ให้น้ำแกงส้มขุ่นๆข้นๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปลานิลใหญ่สองตัวเลยค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็แกะเนื้อตำกับพริกแกงส้ม ทำไม่ยากนะคะ แกงส้ม นี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้สู้ๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ เบาไฟได้เลยค่ะ เบาไฟทีนี้เราก็ให้เหลืองสักหน่อยนึง ให้เขาเหลืองหน่อยนึง นี่ค่ะ สดๆเลยค่ะ ทอดประมาณสามนาทีค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ อ่ะ โอเลสขาช่วยดูด้วยค่ะ จะรีวิวแล้วนะคะ รีวิวใน ตะเกียงเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามเลยค่ะ วันนี้ โอ้โห ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลัดก่อน นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องป๊อดเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ แต่ยังชิมไม่ได้นะคะ ยังเคี้ยวให้ฟังไม่ได้เพราะว่าร้อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวผมขอบคุณพัน ตักให้ เอฟ ซี ดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ จุใจเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าชิ้นใหญ่มาก นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ป๊าดงามงามค่ะพี่น้อง เอา อือหือ กรอบมากเลยค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูทั้งอร่อยค่ะ อือหือ กรอบมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ